สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องราวของเดวิด สเต็กฟรัส ยังอยู่ในความสนใจของ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ มี การพูดถึงเดวิด สเต็กฟรัส ว่า ไปเชื่อมโยงกับ เดอะอีสานเรคคอร์ด ซึ่งเป็นเว็บไซต์ นะครับที่นำเสนอข่าว อยู่ในภาคอีสานเนี่ยนะครับ ล่าสุดปรากฏว่า ทางด้านกองบรรณาธิการ เดอะอีสานเรคคอร์ด ได้มีการออกแถลงการณ์นะครับ เรื่องเว็บไซต์ เดอะอีสานเรคคอร์ด บอกว่าไม่ใช่องค์กรล้มเจ้า แล้วก็ถ้าใครที่ ไปพูดพาดพิงแบบนั้น ก็จะมีการฟ้องร้อง ดำเนินคดีกันต่อไป แถลงการมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ บอกว่า จากกรณีมีเว็บไซต์ข่าวบางแห่งได้กล่าวหาว่าเว็บไซต์ เดอะอีสานเรคคอร์ด ผลิตเนื้อหาล้มเจ้านั้น กองบรรณาธิการขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตามที่กล่าวหาแต่ เดอะอีสานเรคคอร์ด เป็นองค์กรที่ผลิตข่าวเชิงลึกและสารคดีเชิงข่าวโดยรูปแบบวิดีโอและก็รูปแบบต่างๆเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้คนอีสานที่เป็นประชากรที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยและมีพื้นที่ที่มากที่สุดโดยมีสโลแกนว่าสื่ออีสานเพื่อคนอีสาน ที่ผ่านมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสาน สิทธิมนุษยชนและคนชายขอบโดยมีผลงานเป็นซีรีส์เรื่องยาวอาทิซีรีส์ชุดลมหายใจหน้าฮานหมอลำซีรีส์ชุดความหวานและอำนาจซีรีส์ชุดความรักเงินตราและหน้าที่ เมียฝรั่งในอีสาน ซีรีส์ชุดพลังคนรุ่นใหม่แห่งที่ราบสูงแล้วก็ซีรีส์ชุด LGBT IQ บวกอีสาน IQ Plus เนี่ยนะแล้วก็อีสาน แล้วก็บอกว่าการนำเสนอนั้นทั้งเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาคภาษาอังกฤษเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้รับสารได้เข้าใจคนอีสานมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยบรรณาธิการภาษาไทย หทัยรัตน์พหลทัพซึ่งเป็น ปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2562 โดยเคยเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการและผู้สื่อข่าวอาวุโส องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือว่าไทย PBS แต่ได้ลาออกตั้งแต่เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2561 เป็นต้นมาจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับไทย PBS อีกทั้งมิสเตอร์เดวิด สเต็กฟรัสไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ เดอะอีสานเรคคอร์ด แต่เป็นผู้ดูแลต่อจากลิซซี่ เพรเซอร์และเกรนจ์เบเกอร์ชาวอเมริกัน2คนที่ทำงานในโครงการ Princeton in Asia หรือว่า PIA ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้ก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อปี 2554 การกล่าวหาเว็บไซต์ เดอะอีสานเร็คคอร์ด ไม่ว่าทางวาจาหรือการนำเข้าด้วยเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ทางกองบรรณาธิการจะปรึกษาทีมทนายและดำเนินการฟ้องร้องต่อไป ลงวันที่เนี่ยนะครับของกองบรรณาธิการเดอะอีสานเร็คคอร์ดว่า 20 เมษายน 2564 นะครับนี่คือสิ่งที่ทางด้าน กองบรรณาธิการของ เดอะอีสานเร็คคอร์ด นั้นเนี่ยนะครับได้ มีการออกเป็นแถลงการกันออกมานะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ล้มล้างสถาบันแต่อย่างใดนะครับผลิตเนื้อหาต่างๆนั้นเนี่ยนะครับเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้อง กับคนอีสานทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับส่วนใครที่ กล่าวหาเนี่ยนะครับว่าเขานั้นไปดำเนินการในส่วนที่เรียกว่า หมิ่นสถาบันหรือว่าล้มล้างสถาบันนั้นก็เตรียมที่จะดำเนินคดีก็ตามดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ